พระขุนแผนเคลือบนะครับ เป็นพระอีกอย่างนะครับที่ผมชื่นชอบมากๆเลยนะครับ เพราะว่าสมัยเด็กเนี่ย คือผมชอบมากขนาดว่า เอ่อ อยากเห็นองค์จริงนะครับ แต่ก็ไม่มีโอกาสนะครับ ซึ่งพระขุนแผนเคลือบเนี่ยที่ยกให้เป็นอันดับหนึ่งก็คือขุนแผนเคลือบกรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ค่อนข้างจะมีราคาค่อนข้างจะสูงนะครับ ทุกวันนี้ราคาก็สูงมากๆเลย และพระนี่ค่อนข้างจะหายากนะครับ เมื่อมีการแตกกรุเมื่อประมาณพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ก็คือกรุวัดอัมพวันนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมเป็นคนชอบพระขุนแผนเคลือบอยู่แล้ว ก็เลยเช่ามาดูนะครับ ก็เลยพอดูปั๊บเนี่ยอาศัยหลักการเทียบเคียงจากพระกรุเก่าก็คือกรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ มาพิจารณาพระขุนแผนเคลือบกรุวัดอัมพวันนะครับ ผมมั่นใจเลยว่าพระกรุนี้เป็นพระแท้นะครับ ซึ่งลักษณะที่การแตกของน้ำเคลือบจะมีความใกล้เคียงกัน และพิมพ์พระนี่สำคัญมากๆเลย จะสังเกตว่าพระองค์นี้คือพิมพ์ชลูดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นพระที่ค่อนข้างจะได้มาเนี่ยสภาพผิวดีมากๆเลย เป็นพระผ่านการล้างผิวมันค่อนข้างจะดีนะครับ จะสังเกตว่า เส้นสายนี้ค่อนข้างจะพลิ้วเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เป็นลักษณะเล็กและพลิ้วมากๆเลย เห็นไหมหน้าตาท่านเห็นไหมครับ ศิลปะจะเป็นแบบเดียวกับวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ ซึ่งพระส่วนใหญ่เนี่ยผมก็เก็บทุกสภาพนะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้มาเนี่ยล้างมาได้สวยนะครับ พระส่วนใหญ่ที่เจอนะ ส่วนใหญ่ก็จะได้มาสภาพที่ไม่ค่อยสวยนะครับ จากเจ้าของเดิม องค์นี้ด้านหน้าเนี่ยถือว่าดีนะครับ พอพลิกดูด้านหลังนะครับ เขาล้างมาไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ แต่ผมก็ชอบนะ พระขุนแผนเคลือบเนี่ยผมชอบมากเลย เห็นไหมครับ ด้านหน้าค่อนข้างจะดีนะครับ แต่ด้านหลังล้างมาไม่ค่อยสวยนะครับ เห็นไหมครับ ก็เก็บมาหลายๆองค์นะครับ ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะครับ พระขุนแผนเคลือบกรุวัดอัมพวันเนี่ยครับ เพราะมั่นใจว่าเป็นพระที่สร้างประมาณพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ และพิมพ์พระเนี่ยเป็นพิมพ์ที่ใกล้เคียงกับกรุวัดใหญ่ชัยมงคล เท่าแต่ว่าน้ำเคลือบจะเป็นคนละตัวกัน และก็กรุวัดใหญ่ชัยมงคลส่วนใหญ่นะ พระจะมีขนาดที่หนากว่า อัมพวันจะมีลักษณะบางกว่านะครับ เห็นไหมครับ แต่ศิลปะเป็นแบบเดียวกันแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ ผมเช่าเก็บมาเรื่อยๆ พิมพ์นี้ก็คือพิมพ์ชลูดใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นพระไหแรกนะครับ ของกรุนี้เลยนะครับ แต่แปลกไหมครับ พระไหแรกเนี่ยผมมาเจอที่ไหหลังด้วยนะครับ ก็ปะปนกันมานะครับ ผมก็ไปขอเช่ามาเก็บเรื่อยๆนะครับ ซึ่งเป็นพระที่ผมเช่าเก็บนะครับ วันนี้นะครับเรามาชมพระองค์นี้กัน ซึ่งได้ซึ่งได้ผิวมาเนี่ยสภาพค่อนข้างจะสวยมากๆเลยสำหรับพระขุนแผนเคลือบกรุวัดอัมพวันนะครับ โอเคนะครับ พระขุนแผนเคลือบกรุวัดอัมพวันพิมพ์ชลูดใหญ่องค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพผ่านการล้างผิวมาค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ จะสังเกตเห็นนวลดินเต็มองค์เลยนะครับ และก็ลักษณะการแตกของน้ำเคลือบนะครับ จะแตกจากข้างในสู่ข้างนอกนะครับ เส้นสายนี่ค่อนข้างจะพลิ้วเห็นไหมครับ เล็กเรียวเห็นไหมครับ พลิ้วเป็นธรรมชาติจริง เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากเลย โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ย จมูกของท่านจะลักษณะ คดนิดๆนะครับ ปากเห็นไหมครับ ด้วยหูนะปลิ้วเป็นธรรมชาติมากๆเลย ซอกแขนนะจะเห็นน้ำเคลือบแบบเข้มๆเลยเนื่องจากเป็น ลักษณะส่วนลึกขององค์พระนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำเคลือบก็จะไปกองบริเวณนี้นะครับ จะสังเกตว่าน้ำเคลือบนี่ถ้าเทียบกับกรุวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ กรุวัดใหญ่ชัยมงคลน้ำเคลือบค่อนข้างจะหนากว่านะครับ และส่วนใหญ่เนี่ยของกรุวัดอัมพวันน้ำเคลือบจะออกสี น้ำตาลอมแดงนะครับ ส่วนวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยจะออกดำออกทองนะครับ ซึ่งจะต่างกันนะครับ พิมพ์พระก็จะมีความต่างกัน แต่ศิลปะเป็นแบบเดียวกันแน่นอนนะครับ เห็นไหมครับ บริเวณขอบข้างเห็นไหมครับ ลักษณะการแตกของน้ำเคลือบถือว่าเป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ พระองค์นี้ในสายตาผมนะเขาล้างผิวมาได้ค่อนข้างจะดีนะครับ เห็นไหมครับ เห็นเป็นร่องรอยแบบลายมือแบบจางๆนะครับ เห็นไหมครับ เนื้อกระเบื้องเคลือบไม่ใช่สีขาวปรี๊ดนะ ออกส้มๆเหลืองๆนิดๆหน่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งเป็นธรรมชาติของกระเบื้องเคลือบเลยนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะน้ำกองก็จะมากองอยู่ใต้ฐานเนี่ย ถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ สำหรับพระขุนแผนเคลือบกรุวัดอัมพวันนะครับ พิมพ์ชลูดใหญ่เป็นพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งนะครับ ที่ผมชื่นชอบมากๆ และก็ใช้ติดตัวหนึ่งองค์นะครับ คัดองค์สวยติดตัวองค์ ก่อนหน้านี้องค์ครูผมก็ปล่อยให้เพื่อนๆไปแล้วหนึ่งองค์นะครับ พระสภาพนี้เป็นพระที่ค่อนข้างจะหาชมได้ยากมากเลยนะครับ ราคาก็ผมว่าตอนนี้ถ้าติดมือใหญ่ก็ราคาก็สูงเหมือนกันนะครับสำหรับพระพิมพ์นี้นะครับที่สภาพสวยแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระขุนแผนเคลือบกรุวัดอัมพวันนะครับ ซึ่งผมมีไหหลังด้วยนะครับ ราคาก็ไม่สูงนะครับอยู่อยู่ประมาณองค์ละพันกว่าบาทนะครับ ส่วนไหแรกเนี่ยราคาจะแพงกว่าไหหลังเยอะครับ ซึ่งไหแรกเนี่ยผมมีสภาพที่สวยนะครับและสภาพที่สวยในราคาสูงนิดนะครับ ส่วนสภาพที่ผ่านการล้างไม่ดี แต่เป็นพระแท้แน่นอนนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณหลักพันกลางนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ ผมมีด้วยกันหลายองค์นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ มีด้วยกันหลายองค์ ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ไลน์มาขอชมรูปก่อนได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้นะครับ ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ